โอ้ยโอ้ว้าว เขาบินใกล้หน้าผามาก นี่มันโอ้โหสุดยอด
อ๋อ
มันเหลือเชื่อมากๆเลยครับเขาบินใกล้หน้าผามากๆเลยอะ ดูสิเห็นไหมบินใกล้พื้นมากๆเลยนะครับเนี่ย
อืม โอ
โอ้ย้ โอ้โห
<laughs> เออ
ข้อมูลตัวเลขพิสูจน์แล้วว่าขณะที่โยคีบินด้วยความเร็วมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบไมล์ต่อชั่วโมงเขาก็บินห่างจากหน้าผาหินและต้นไม้น้อยกว่าสามฟุต โอ้ย
โอ้โห
พวกเราทั้งหมดไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เขาเป็นมนุษย์นกตัวจริง
ความสามารถที่น่าทึ่งของเขาทำให้ความฝันอยากบินได้ของมนุษย์กลายเป็นจริง ความเร็วและความคล่องแคล่วของเขาเทียบเท่านกนักล่าที่ร้ายกาจและเรียกได้ว่าเข้าขั้นยอดมนุษย์